บายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชมสาวนัดบรรณา เมื่อนี้สาวนัดบรรณามาให้เบิ่งบรรยากาศบ้านโนนสูงพี่น้อง เขาไปเบิ่งพี่น้องว่าน้องดำกับน้องทรายเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ยลักเข้าสวนบ่มีอีกเลย เฮ็ดหยังกลอย หืม พากันเฮ็ดหยังนี่นะ สบายดีป้าลุงไวๆ สบายดีป้าลุงไวๆ น้องดำ เฮ้ยเฮ็ดหยัง
สบายดีป้าลุง
มือบ่ว่างพี่น้อง น้องดำเฮ็ดหยัง
หดสวน
น้องดำหดสวนกับน้องเพิ่นเนาะน้องทรายบ่าวยิ้มกับบ่าวพี่สังเนาะ ผู้ใดเป็นบ่าวยิ้มผู้ใดไส ผู้ใดเป็นยิ้มนะ เหมาะ ผู้ใดยิ้มนะ เสื้อสีฟ้านี่ยิ้มเนาะบ่าวยิ้มอันนี้เด้อซะบ่าวอึ่ง มีทั้งอึ่งทั้งยิ้มเลยพี่น้อง บรรยากาศบ้านโนนสูงพี่น้องอันนั้นเป็นเถียงน้อยเถียงน้อยพ่อเฒ่า <laughs> ทุ่งนาบ้านโนนสูงพี่น้องบรรยากาศพี่น้อง ลมพัดวอยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนั้นก็มีโฮสบ่ ฝุ่นน้องสลาเอิ้นมาใส่มาโฮสสวนนี่ในเด้อสูว่าซั่น โธ่ น้องดำโฮสให้ซุ่มในเด้อ น้องดำโฮสสวนพี่น้อง ขึ้นไปยังอันไหนเทิงนะ มาอีกแล้วพี่น้องมาลิ้นอีกแล้วพี่น้อง ว่างๆพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็เลยมาลิ้นนำน้าบ่าวเนาะลิ้นนำแม่เฒ่า น้องดำหดสวน น้องดำก็หดเป็นเนาะพี่น้อง หดไหลแต่ผู้สี่แจเลยพี่น้องเอ้ย ต้องหดอีกเด้อน้องดำ บัวเดียวน่ะบ่ได้สุ่มเด้อ หดอีก น้องดำหดพี่น้อง มาเบิ่งน้องดำหดอยู่สวนบ่าวมีเนาะ มาเยี่ยมยามชมบรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งไทยเด้เนาะมีแบบปลูกแบบนี้บ่ หรือว่ามีแต่แถวบ้านนอกเขาเนาะ เฮ็ดหยังน้องยิ้มเฮ็ดหยังอะนะ บ่ได้ถอน <laughs> อย่าไปถอนหัวสิงไข่แม่เฒ่าเด้อ แม่สิเมื่อปลาเลยน้องยิ้ม <laughs> พาเอาโฮดแล้วมันใหญ่จังสิมากินน้ำแม่เฒ่ากินคู่มื้อนี่แหละ ของมาลินคู่มื้อเนาะ <laughs> มากินฟักได้ อันแม่น้องเทนแบบคนมาว่าซั่นคนมากินว่าซั่น มาโฮดแล้วก็มากินน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวนัดบรรณาเป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องดำไปก่อนกันแล้วกันเนาะน้องดำยิ้มมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูป้าลุงเบิ่งดู เห็นแต่แขวพี่น้องเห็นแต่แขว <laughs> น้องดำมาแต่ไสก่อนนี่นะ มาแต่หาหอยอยู่ไส โอ้น้องดำมาแต่หาหอยอยู่บ้านน้อยปังได้หลายบ่ได้อันหอยน่ะ
ได้10หมาก
โอ้ยบ่เชื่อว่าได้10หมาก
หาหลายคน
เป็นงมหอยกับบ่ส่วนกัน
หาหอยตาม
คือไปงมไก่แท้
ตามโกนหมาได้หอยเสือ
โอ้หอยเดือบ่ โอ้หอยที่อยู่ตามโกนนะพี่น้องที่อยู่ตามมันเป็นโพนเนาะเป็นโพนอยู่แถวป่านะพี่น้องก็สิมีแบบเป็นหูเป็นหยังนะพี่น้องก็สิขุดเข้าไปก็สิเป็นหอยเนาะหอยอยู่ตามโพนพี่น้องบ่แม่นหอยอันหอยจูบที่เฮางมอยู่แถวน้ำได้พี่น้องคนละแบบกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังมือใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ว่ามันเป็นหน่วยแบบใดเนาะ น้องดำไปกับบ่ส่วน จักมือไปลิ่นป่าเนาะน้องดำ บรรยากาศบรรนุนสูงพี่น้องตอนนี้กับบรรยากาศก็เริ่มค่ำเลยเนาะ น้องดำยังหดสวนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยถ่าเฮาเนาะเฮามาค่ำไป <laughs> น้องดำหดหัวสีไข่พี่น้อง น้องดำนี่ยังบ่ได้หดเด้อนี่
นั่งแล้วหด
น้องดำหดยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
น่ะมันกินได้ไหมแคน
ไก่พี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายมันติดลิขสิทธิ์นะอย่าถ่ายติดลิขสิทธิ์
โปรโมท กินยังน่ะร้อย
สบายดีท่านผู้ชม ไปมือใดสู่ไปกินกุ้งนะ
มาเล่นโนนสูงอีกแล้ว วิทย์วันพระ พรุ่งนี้วันพระ
เรียกว่าไปตั้งวงอัน อยู่ป่าได้เป็นบ่
แม่น สิได้เยี่ยมป่าพี่น้องสิได้เยี่ยมสิได้ส้มป่า
ใครสิลงสอนสนี่ป่า
หนูก็ได้
ฉันก็ได้ค่ะ
ได้หมด
มาดงควง มีทั้งปลามีทั้งกุ้ง
สิไปกินกุ้ง
น้องสูบอก
ไป น้องเอื้อยน้องแม่น้องกิ๊กพี่น้องน้องแม่น้องกิ๊กพี่น้องก็คือสิฮู้อยู่ดอก
โอ้ตาย มันสิบ่หวงติ
บ่มีไผห่วงไปกินได้เลย
ฮะ
ชวนละบ่าวมากินแนวซั่น
มันมีแผนอย่างนี้มาให้ส่วนนี่
บ่ได้มีแผนหยัง มีแผนอยากให้กินซื่อๆ
คือน้อง
<laughs> ถ้าไปซื้อก็บ่มีเงินซื้อเนาะก็หากินอยู่ตามหนองอะไรพี่น้องเอ้ยอยากให้ละบ่าวกินเฮ็ดจั่งใดแหละเนาะ
เฮ้ยอยากกินปลาธรรมชาติเนาะคือสิขาด
แม่นไปกินอยู่กลางป่าเนาะ
ได้ขึ้นมากะ แล้วปลาขอนะคันแม่นได้วะ อย่างกิน
ไปกินปลาข่ออยู่กลางป่าว่าติ
ปลายังก็ได้นะ
อยากกินกุ้งเต้นนั่น
เนาะ
แม่น
ขี่รถยังไป
รถจักร
อืม
ก็รถจักรและบูป่า
เออ
ก็เป็นหนทางนี่แหละแต่ว่าไปตามป่าก็สิขี่รถมันก็บ่ไปบ่ได้แหละ
เออ
แม่นส่วนตัวดีขี่รถจักรจากมายามใดก็มา
คนใช้มันโหลดนี่
นี่ส่วนน้องดำนี่รถน้องดำก็จอดเทะเลอยู่นี่ อาเนยสวัสดีป้าลุงบ๊ายบาย
เออต้องลุยป่าอีกเขาป่าอีกเขาดง
แม่น
แต่ว่ารถเขาสามารถจอดลงอะไรเป็นวะ
แม่นรถนะฮอดน้องเลยไต่คันน้องก็ได้ สวนบักมูใหญ่อีกหากบ่มีบักมูพี่น้อง เห็ดกระลุบพี่น้องเอ้ย
เขากู้ไว้บ่
ยังเหลือแต่โพนบักมู
เน่าเบิด
แม่ แม่สันบ่แบ่หลายๆนี่แบ่เขาเจดำติ
อืม
เขาซื้อมาเพิ่มติ
มันขอลูกขอเต้า
เนี่ยคือสิใหญ่ไว้ว่าแท้
บ่ได้ยากได้ลูกแม่นะ
มันซื้อมาเพิ่มบ่
พี่แต่ว่าแม่ตามแม่ คุณเจ
เออแล้วมันมีลูกนะแม่นบ่ตอนนั้น
อีเนื้อนี่
เบิ่งนะ
โอ้
เบิ่ง
กินปลาคนหิว
มาเด้อ
กินยังอะนะป้า
ปลาโพ
โธ่ กินหมักโพดบ่นี่บ่
อืม
น้อง
น้ำมันกินเบิ่งกินน้ำ
บ่าวอึ่งเพิ่นน้องอึ่งพี่น้องชื่อน้องอึ่งแม่นบ่น้องอึ่งน้องอึ่งหรือน้องอิ่ม
อ๋อโหหลายโพด
น้องอึง อีตอกอีพออีตอก
น้องอึ่ง
สิเมื่อแล้วโซ
ยังจังน้อยจังสิเมื่อ
บ่ได้ไปสิดเบ็ดบ่
มาเล่นคู่มื้อ
ยัง
เดี๋ยวนี้ว่าง
บ่ได้ไปสิดเบ็ดบ่
ยังบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ยามนี้ก็สิได้บ่เบีย
ได้หั้นแหละเนาะ
งงกับสนีป่านี่ แล้วสังกะถามมันยามนี่สิทธิ์ได้บ่ว่าซะ
คือภาษาของยามนี่กินได้บ่
ถามพี่น้องรู้ยามนี่สิทธิ์เบ็ดได้บ่ว่าแต่มีน้องปลาพี่น้องสิทธิ์ได้เบิดเนาะ สาวสนีเพิ่น
บ่ได้เมื่อได้
มันบ่ได้
เอาหมด
นี่ทากินแรง
ฮู้จักหยัง
แดง
ซะก่อนเมื่อ
ซะนี่
หากินแรงอีกบ่
หากินแรงแล้วจังสิเมื่อ
เออ
ถ่ายกินเช้าเลยถ่ายกินแลงว่าติ
โอ้ยเซิร์นเมื่อโลด มื้อนี้มีแต่ข้าว
เจ้าของ
ห้องละไม้ก็กินแล้วเด้
เข้าก็เฮ็ดยังเห็น
เฮ้ยน้ำนะน้ำไก่เป็ด
ข้าวก็มีกบใส่มาคุณกบมา
เอา
น้ำเอาน้ำเข้าซุ่ม
ก็ลงไปคุกเจ้าของเฮือนบอกว่าเซินล่ะพี่น้อง
เซินเมื่อแหละพี่น้อง
รอถ้าแต่ว่ามีแต่เด็กๆเนาะ
เบิด
เด็กโอ้ยกินหมากกะโพดโอ้ยเฒ่าบ่าวอึ่งเพิ่น
นี่ทีเราสาวอยู่
น้องอึ่งกินข้าวโพดบ่เรียกท่านผู้ชมเลยบ่เอิ้นเลย
น้องน้ำไม่ทีเราสาวอยู่
น้องดาว
Facebook สาวนัดนะหลายคนหลายคนถามมานะเอาแปะไว้ให้ในชุมชนแล้วนะสิเห็นอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ผู้ใดที่ติดตาม
ผู้ใดสิติดตามมันอยากได้เฟซสาวนาดบรรณาน่ะเนาะ
แค่เคยรู้จักยังหนึ่งแหละ สิเปลี่ยนแล้วเป็นสาวนาดบรรณาหักเปลี่ยนบ่ได้
ยังเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนบ่ได้เนาะ
รอซะก่อน รอมัน60มื้อซะก่อนถึงสิเปลี่ยนไหม
หลายอย่างหลายแนว
บ่นะปกของซาซินี่นะคือบ่เปลี่ยนเนาะ
60ปีเนาะ
ปกสติกเกอร์ตะกี้
สาวสนีเลี้ยงหลานพี่น้อง น้องอเนยอเนย แน่มาพี่ดู
กินนม
ใครแต่กินนมเนาะมื้อนี้สาวนาดบรรณาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนาดบรรณาเด้อพี่น้องสุขุสุคน
จบแล้ว ง่วงนอนเด้
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำกินอยู่นี่
อืม